สวัสดีครับท่านผู้ชม พระที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้คือ พระ ปางยืนนะครับ ปางยืนสมาธินะครับ ของ Luang Pho Kuay Wat Kositaram อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาทนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ หลวงพ่อกวยท่านสร้างพระไว้เยอะนะครับ มีทั้งปางลีลา อันนี้เป็นปาง ยืนสมาธินะครับ พระของท่าน ให้คุณทางด้าน ค้าขายดี ทำกิจการงานเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ เดินทางปลอดภัยจากอุบัติเหตุและอันตรายทั้งหลายนะครับ แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับ แล้วก็ยังมี พุทธคุณทางด้าน เมตตา มหานิยมนะครับ ใครนำไปใช้แล้ว ส่วนใหญ่ไม่ผิดหวังนะครับ หลวงพ่อกวยท่านเป็นคนที่ รักลูกศิษย์รัก ลูกศิษย์ลูกหานะครับ เป็นห่วงลูกศิษย์ลูกหานะครับ วันนี้ผม จบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่าน ผู้ชม จงมีความสุขมีความเจริญนะครับ ให้ไม่เจ็บไม่จน มีกัลยาณมิตรมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ สวัสดีครับ